ทุกคนค่ะวันนี้อยู่กับช่อง TV Woman นะคะวันนี้เราก็จะมา คือแทนจะทำประวัติของแทนอยู่แต่แทนขอย้ายมาพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าแทนจะมาบอกว่าก่อนที่แทนจะทำ EP 10 ขึ้นมาได้เนี่ยแทนได้รับความแรงใจม็อบมาจากช่องไหนบ้าง ใครที่อยากรู้แล้วอย่าไปดูก็เลยเริ่มจากช่องนี้นะคะแต่แทนไม่รู้ว่าเขาชื่อว่าช่องอะไรแต่ที่รู้ก็คือช่องเนี้ยเขาทำเกี่ยวกับ Skibidi ค่ะนอนๆก็ทำตอนที่27แล้วนะคะใครที่อยากดูอย่าลืมฝากไปดูช่องเขาด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ กดติดตามช่องแทนด้วยนะ แล้วแทนบอกเลยว่าช่องเนี้ยคือเรามาแรงใจมากเลยค่ะเพราะว่า แทนน่ะก็ได้หาหมอมาจากช่องเขานี่แหละค่ะ แล้วจากนั้นแทนก็ไปถามว่าเอาหมอมาจากไหนนะคะ คือแล้วแทนก็ได้ไปขอ แทนไปถามเขาว่าเอาหมอมาจากไหนนะคะแล้วเขาก็ได้บอกแทนมานะคะ ใช่ตอนที่24รู้เปล่า ทุกคนก็สามารถไปลองหาดูได้นะคะ น้องแทนบอกเลยว่าช่องนี้คือคุ้มมากเลยนะคะการดู แล้วใครที่ยังดูนะคะว่า คนพวกนี้มันจะเป็นยังไงต่อสามารถไปกดติดตามในช่องเขาเลยนะคะแต่สำหรับตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูช่องต่อไปกันเลย ช่องม็อบช่องต่อไปนะคะก็คือช่องนี้นั่นเองแต่แทนไม่รู้มันชื่อช่องอะไรอีกแล้ว คือช่องนี้บอกเลยว่าเป็นช่องที่แบบ ช่องนี้แหละที่แทนไปเอาม็อบมานะคะอยากขั้นทุกคนอยากได้มาทุกคนก็แค่ไปชุมชนละค่ะทุกคนเดี๋ยวทุกคนก็สามารถมาเอาเราโหลดเอาม็อบได้เลยเฮียอะไรวะ คือม็อบพวกนี้ แทนจะบอกเลย ม็อบล่าสุดที่เขาได้ปล่อยมานะคะก็คือ ม็อบ Speaker Man นั่นเอง เนาะคือ ม็อบเครื่องนี้คือแทนได้ไปหากันมาด้านหมดเลยนะคะ ใครที่หาก็รู้ว่าม็อบเครื่องนี้เป็นยังไงบ้างก็สามารถไปตามได้ที่ช่องนี้เลยนะคะ แล้วคือ สองช่องที่แทนเล่ามาเนี่ยคือเป็นช่องที่แบบแทนอะโคตรชอบเลยนะคะแต่แทนไม่รู้ว่าเขาจะเลิกทำซีรีส์ตอนไหนนะแต่แทนอยากให้เขาสร้างมาแบบนี้เป็นนานๆเนาะเพราะว่าหมอบอกเขาสวยดีเนาะช่องเนี้ยคือช่องนี้คือแต่ก่อน มันเหี้ย อีโดกูเกลียด ภาพนี้ นะแทนจะบอกเลยว่าม็อบของเขาเนี่ยมีความสามมิติเลยนะคะอย่างเช่น TV Woman นะคะคือ ม็อบเขาเนี่ยก็ถ้าขั้นทุกคนจะเราโหลดนะคะก็สามารถมาเราโหลดได้แบบง่ายเลยนะคะเหมือนอันทั่วไปโหลดใน YouTube แล้ว โอเคใครที่อยากเราโหลดว่าจะเราโหลดยังไงนะได้มาเราโหลดให้อยู่เนาะ เริ่มเลยอย่างเช่น TV Man นะแต่ยังไม่มีม็อบเลยตอนนี้แทนโหลดไปแล้วให้พอทุกคนกดอันนี้ลงมาแล้วนะคะทุกคนก็จะเจอคำว่าอะไรนี่แหละไม่รู้เรื่อง นะคะแล้วให้ทุกคนคลิกเข้าไป พอคลิกเข้าไปแล้วนะคะ ทุกคนอาจจะรอนานหน่อยนะคะ แต่บางโอเคพอนี้แล้วนะคะก็ทุกคนมากดอันนี้ไม่เกี่ยวนะ ให้ทุกคนมากดอันสีน้ำเงินนะคะสาว กดไปนะคะ แล้วคนก็จะต้องรอ โอเคนะ แค่เวลาทุกคนมาถึงตรงนี้ทุกคนก็รอตรงนี้ให้มันเราโหลดเสร็จนะแต่ทุกคนก็มากดเลยนะคะ นะคะทุกคนขึ้นไปแบบนี้ก็แปลว่า แทนได้ดาวน์โหลดรอบที่2แล้วนะคะให้ทุกคนกดสีน้ำเงินไปแล้วทุกคนก็จะเจอแบบนี้ขึ้นมานะคะ ก็ให้ทุกคนกดต่อไป นะ กำเนิดแล้วให้ทุกคนมาเห็นได้มาใช่ไหมคะทุกคนก็กดเข้าไปเลย แค่นี้ทุกคนเราก็เจอกันแล้ว ส่วนแทนนะแทนความจริงแทนมันมีอยู่แล้วนะคะ แบบไม่ต้องเราโหลดเลยนะคะ เราโหลดไปก็เปื่อยๆนะคะ โอเค พอกดเข้าไปแล้วนะคะ ทุกคนต้องโหลดแอปนี้มาด้วยนะคะ แอปเนี้ยอันที่แทนชี้อยู่โอเคนะคะทุกคนกดเข้าไปในแอปนี้ เรากดเข้ามาแล้วนะคะ ให้ทุกคนมากด3จุดนะคะ3จุดด้านบนนี้นะกดแล้วก็ทุกคนกดอะไรนะคะเนี่ย จากนั้นก็ให้เรากดเลยกดอันนี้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 ห้ามมากดตรงแฟ้มนะมันไม่ได้ดี กดไปกดไปกดไปแล้วที่เสร็จแล้วทุกคนกดถูกต้องด้านล่างซ้ายขวาเนาะไม่รู้ กดยังไม่อีก แล้วพอถึงอันนี้แล้วนะคะ ทุกคนไม่ต้องไปกดอะไรนะคะ ทุกคนไปกดด้านบนนี่ โอเคนะคะ แล้วก็กดตัวนี้ แล้วทุกคนก็จะเห็นคำว่า Android นะคะ Android ตรงนี้ แล้วก็กดเข้าไปนะคะ แล้วทุกคนก็กด อันนี้ โอ้ย แล้วคนก็เลื่อนหาเกมมีรอบพิการนะคะแล้วก็ได้เจอแล้วเนาะ จะเจอสวนสุดท้ายแล้วจากนั้นทุกคนก็กดอันที่2ค่ะ แล้วก็กด คำที่ คำว่าหมอก โอเค ดูจากก็ให้ทุกคน กดอันด้านล่างนะคะ กด Export แค่นี้นะคะก็สามารถลงมอดเสร็จแล้วนะคะ คือการที่แทนทำคือก็ได้ประโยชน์มากเลยนะ แล้วก็เข้าเกม Melon Playground ได้เลยนะคะ ง่ายๆเนาะ ต่อไปแทนจะปล่อยการโหวตแล้วนะคะจะเล่น Roblox หรือเกมคาเมล่า นะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะอย่าลืมกดติดตามด้วย